คุณเชื่อมาตลอดว่า จิตคือวิญญาณใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นคุณกำลังเข้าใจผิดครั้งใหญ่ มาดูกันว่าพระพุทธเจ้าทรงชี้ความแตกต่างนี้ไว้อย่างไร สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมปัญญา คลังความรู้พุทธอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ต้องบอกเลยว่าเป็นความเชื่อที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทย และอีกหลายวัฒนธรรมทั่วโลกมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือเรื่องของวิญญาณค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เมื่อมีคนเสียชีวิต เรามักจะจินตนาการถึงอะไรบางอย่างที่ล่องลอยออกจากร่าง เป็นดวงวิญญาณ เป็นตัวตนที่ยังคงอยู่ ที่อาจจะไปสู่ภพภูมิที่ดี หรืออาจจะยังวนเวียนอยู่ในโลกนี้ เพราะความหวงหาอะไร เราดูหนัง เราฟังเรื่องเล่า เราถูกปลูกฝังมาให้เชื่อว่า มีวิญญาณที่เป็นอมตะ ที่เป็นแก่นแท้ของเรา และเมื่อร่างกายนี้แตกสลายไป วิญญาณดวงนี้ก็จะเดินทางต่อไป แต่จะเป็นอย่างไรคะ ถ้าความเชื่อทั้งหมดที่เราเคยได้ยินได้ฟังมานั้น มันไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเลยแม้แต่น้อย จะเป็นอย่างไร ถ้าคำว่าวิญญาณในทางพุทธศาสนานั้น มีความหมายที่แตกต่างจากที่เราเข้าใจกันอย่างสิ้นเชิง วันนี้นะคะ เราจะมาทำความเข้าใจความจริงข้อนี้กันอย่างละเอียด มาไขความลับที่คนส่วนใหญ่อาจจะถึง 99% เข้าใจผิดมาตลอดชีวิต เรื่องนี้อาจจะสั่นสะเทือนความเชื่อเดิมๆของคุณ แต่อยู่ฟังให้จบนะคะ เพราะเมื่อคุณเข้าใจแล้ว มุมมองที่คุณมีต่อชีวิต ความตาย และการสร้างกรรม จะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อให้เราเห็นภาพตรงกัน เรามาเริ่มต้นจากความเข้าใจพื้นฐานที่พวกเราส่วนใหญ่มีต่อคำว่าวิญญาณกันก่อน ในความเชื่อทั่วไป ไม่ว่าจะมาจากเรื่องเล่า ตำนาน หรือแม้แต่ศาสนาบางแขนง คำว่าวิญญาณ หรือที่ฝรั่งเรียกว่า Soul หรือสปิริตเนี่ย มักจะถูกมองว่าตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นสิ่งที่ไม่มีรูปร่าง จับต้องไม่ได้ แต่สิงสถิตอยู่ในร่างกายนี้ เหมือนคนขับที่อยู่ในรถยนต์ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อให้เราเห็นภาพตรงกัน เรามาเริ่มต้นจากความเข้าใจพื้นฐานที่พวกเราส่วนใหญ่มีต่อคำว่าวิญญาณกันก่อน ในความเชื่อทั่วไป ไม่ว่าจะมาจากเรื่องเล่า ตำนาน หรือแม้แต่ศาสนาบางแขนง คำว่าวิญญาณ หรือที่ฝรั่งเรียกว่า Soul หรือสปิริตเนี่ย มักจะถูกมองว่าตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นสิ่งที่ไม่มีรูปร่าง จับต้องไม่ได้ แต่สิงสถิตอยู่ในร่างกายนี้ เหมือนคนขับที่อยู่ในรถยนต์ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ เรามักจะเชื่อว่า วิญญาณนี้มีคุณสมบัติเป็นอมตะ คือไม่แก่ ไม่เจ็บ และที่สำคัญไม่ตายไปพร้อมกับร่างกาย เมื่อร่างกายซึ่งเป็นเหมือนบ้านหลังนี้พังลง วิญญาณซึ่งเป็นเจ้าของบ้านก็จะออกจากบ้านหลังเก่า แล้วก็เดินทางไปหาบ้านหลังใหม่ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าการกลับชาติมาเกิดนั่นเอง บางความเชื่อก็บอกว่า วิญญาณจะล่องรอยไปรอการตัดสิน ไปสู่สวรรค์หรือตกนรก บางทีเราก็ได้ยินเรื่องผี เรื่องวิญญาณเฮี้ยน วิญญาณที่ยังยึดติดกับสถานที่หรือบุคคล ทั้งหมดนี้ล้วนตั้งอยู่บนฐานความเชื่อที่ว่า มีตัวตนบางอย่างที่แยกขาดออกจากร่างกาย และยังคงดำรงอยู่ได้แม้ร่างกายจะแตกดับไปแล้ว นี่คือภาพของวิญญาณที่พวกเราคุ้นเคยกันดีใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เราจะวางภาพนั้นไว้ก่อนนะคะ แล้วลองมาเปิดใจฟังคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันค่ะ ในทางพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงวิเคราะห์และจำแนกองค์ประกอบของชีวิตมนุษย์เราออกเป็น5ส่วน ที่เราเรียกว่า ขันธ์ห้า ขันธ์แปลว่ากองหรือส่วนประกอบ ชีวิตของเราก็คือการประชุมกันของกอง5กองนี้เท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้5กองนั้นมีอะไรบ้าง 1. คือรูปขันธ์ อันนี้เข้าใจง่ายที่สุดเลยค่ะ ก็คือร่างกายของเราทั้งหมด ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก ทุกอย่างที่ประกอบกันขึ้นเป็นร่างกายที่จับต้องได้นี้ จัดเป็นรูปขันธ์ทั้งหมด 2. คือเวทนาขันธ์ เวทนาในที่นี้ไม่ได้แปลว่าน่าสงสารนะคะ แต่หมายถึงความรู้สึก คือการเสวยอารมณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อมีการกระทบกันระหว่างอายตนะภายใน ตาหูจมูกลิ้นกายใจ กับอายตนะภายนอก รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ พูดง่ายๆ ก็คือความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ เช่น เมื่อตาเราเห็นดอกไม้สวยๆ ก็เกิดความรู้สึกสุขใจ นี่คือสุขเวทนา เมื่อหูเราได้ยินเสียงคนนินทา ก็เกิดความรู้สึกทุกข์ใจ นี่คือทุกขเวทนา หรือเมื่อเรานั่งอยู่เฉยๆ ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ นั่นคืออุเบกขาเวทนา เวทนาคือตัวรับรู้ความรู้สึกนี่ล่ะค่ะ
3. คือสัญญาขันธ์ สัญญาในที่นี้ก็ไม่ใช่คำมั่นสัญญานะคะ แต่หมายถึงความจำได้หมายรู้ มันคือความสามารถในการกำหนดจดจำลักษณะต่างๆได้ เช่น เราจำได้ว่านี่คือสีแดง นั่นคือสีเขียว เราจำหน้าเพื่อนเราได้ จำชื่อเขาได้ เราได้ยินเสียงเพลงนี้แล้วจำได้ว่าเป็นเพลงอะไร การจำได้ทั้งหมดนี้แหละค่ะ คือหน้าที่ของสัญญาขันธ์ 4. คือสังขารขันธ์ กองนี้จะซับซ้อนขึ้นมาหน่อยค่ะ สังขารในที่นี้หมายถึงความคิดปรุงแต่งหรือเจตนา มันคือตัวที่ผลักดันให้เกิดการกระทำทางกาย วาจา และใจ พูดให้เห็นภาพก็คือ หลังจากที่เวทนารู้สึก สัญญาจำได้หมายรู้แล้ว สังขารนี่แหละค่ะ คือตัวปรุงต่อ เช่น ตาเห็นเค้กน่ากิน รูป เกิดความรู้สึกอยากกิน เวทนา จำได้ว่าเค้กรสนี้อร่อย สัญญา สังขารก็จะปรุงแต่งต่อว่าต้องกินให้ได้ แล้วก็เกิดเจตนาที่จะเดินไปหยิบเค้กมากิน ความคิดดี ความคิดชั่ว ความตั้งใจต่างๆ จัดเป็นสังขารขันธ์ทั้งหมดเลยค่ะ มันคือพ่อครัวที่คอยปรุงแต่งจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลานั่นเอง และสุดท้ายกองที่ 5 ซึ่งเป็นพระเอกของเราในวันนี้ ก็คือวิญญาณขันธ์ค่ะ เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่า อ๋อ ในที่สุดก็เจอแล้ว วิญญาณขันธ์นี่แหละ คือดวงวิญญาณที่เป็นอมตะที่เราพูดถึงกันมาตลอดแน่ ๆ เลย ช้าก่อนค่ะ นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า วิญญาณในขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ตัวตนอมตะ ไม่ใช่ดวงวิญญาณที่ล่องลอย แต่วิญญาณในทางพุทธศาสนามีหน้าที่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น นั่นคือการรับรู้หรือความรู้อารมณ์ มันเป็นแค่กิริยาที่รู้แจ้งในอารมณ์ เมื่ออายตนะภายในและภายนอกกระทบกัน ฟังแล้วอาจจะยังงงๆนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ง่ายขึ้นค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เรามีตา อายตนะภายใน แล้วก็มีรูปภาพ อายตนะภายนอก เมื่อตากับรูปภาพมาเจอกัน มันยังไม่เกิดการเห็นนะคะ จนกว่าจะมีสิ่งที่สามเกิดขึ้น นั่นก็คือจักขุวิญญาณ หรือวิญญาณทางตา วิญญาณทางตานี่แหละค่ะ คือตัวที่ทำให้เกิดการรับรู้ว่าเห็น มันทำหน้าที่แค่รู้ว่าเห็นเท่านั้นเอง เช่นเดียวกัน เมื่อหูกระทบกับเสียง ก็ต้องมีโสตวิญญาณ หรือวิญญาณทางหูเกิดขึ้น จึงจะเกิดการรับรู้ว่าได้ยิน เมื่อจมูกกระทบกลิ่น ก็ต้องมีฆานวิญญาณ วิญญาณทางจมูกเกิดขึ้น จึงจะเกิดการรับรู้ว่าได้กลิ่น เมื่อลิ้นกระทบรส ก็ต้องมีชิวหาวิญญาณ วิญญาณทางลิ้นเกิดขึ้น จึงจะเกิดการรับรู้รส เมื่อกายกระทบสิ่งที่สัมผัสได้ ก็ต้องมีกายวิญญาณ วิญญาณทางกายเกิดขึ้น จึงจะเกิดการรับรู้สัมผัส และเมื่อใจกระทบกับเรื่องราวที่คิดนึก ก็ต้องมีมโนวิญญาณ วิญญาณทางใจเกิดขึ้น จึงจะเกิดการรับรู้ทางใจ
เห็นไหมคะว่า วิญญาณในคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นเพียงธรรมชาติที่ทำหน้าที่รับรู้ผ่านทวารทั้งหกเท่านั้น มันไม่ใช่ตัวตนที่เป็นเจ้าของการรับรู้ มันเป็นแค่สภาวะที่เกิดขึ้นและดับไปพร้อมกับการรับรู้นั้นๆจักขุวิญญาณเกิดขึ้นเมื่อมีการเห็น และเมื่อการเห็นนั้นสิ้นสุดลงจักขุวิญญาณก็ดับไป โสตวิญญาณเกิดขึ้นเมื่อได้ยิน และเมื่อเสียงนั้นจบลง โสตวิญญาณก็ดับไป มันเกิดขึ้นและดับไป เกิดขึ้นและดับไป อย่างรวดเร็วเป็นแสนล้านขณะในทุกๆวินาที มันไม่ได้มีก้อนวิญญาณก้อนเดียวที่วิ่งไปมาระหว่างตา หู จมูก ลิ้น กายใจนะคะ แต่วิญญาณแต่ละอย่างก็เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมันเอง วิญญาณทางตาก็เกิดที่ตา วิญญาณทางหูก็เกิดที่หู มันเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเฉพาะกิจ เฉพาะหน้างานของมันเท่านั้น ดังนั้นความเชื่อที่ว่ามีวิญญาณเป็นตัวตนอมตะที่สิงอยู่ในร่าง จึงถูกปฏิเสธโดยสิ้นเชิงในคำสอนเรื่องขันธ์ห้านี้ สิ่งที่พระพุทธเจ้าชี้ให้เห็นก็คือ ชีวิตของเราเป็นเพียงการทำงานร่วมกันของกองทั้งห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ไม่มีส่วนไหนเลยที่เป็นตัวเราหรือของเราอย่างแท้จริง มันเป็นเพียงกระบวนการของธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้นเองค่ะ นี่คือจุดที่หนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนเลยนะคะ วิญญาณในทางพุทธ คือสภาวะรับรู้ที่เกิดดับ ไม่ใช่ตัวตนอมตะที่ล่องลอย เอาละค่ะ พอเราเข้าใจแล้วว่าวิญญาณไม่ใช่ตัวตนอมตะอย่างที่เคยคิด คำถามต่อไปที่สำคัญมากๆ ก็ผุดขึ้นมาในใจทันทีเลยใช่ไหมคะ อ้าว แล้วจิตล่ะคืออะไร แล้วจิตกับวิญญาณมันต่างกันยังไง แล้วถ้าไม่มีวิญญาณไปเกิด แล้วอะไรล่ะที่ไปเกิดใหม่ คำถามนี้ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ และเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เลย
ในขณะที่วิญญาณเป็นเพียงสภาวะการรับรู้ที่เกิดขึ้นเป็นขณะขณะแล้วก็ดับไป พระพุทธเจ้าทรงใช้คำว่าจิต หรือบางทีก็ใช้คำว่ามโน วิญญาณสลับกันไปในบางบริบท แต่มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่า เพื่ออธิบายถึงกระแสแห่งการรับรู้ทั้งหมดที่ดำเนินต่อเนื่องไป ถ้าจะให้อุปมาเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ลองนึกถึงแม่น้ำสายหนึ่งค่ะ วิญญาณที่เราพูดถึงในขันธ์ห้าก็เปรียบเสมือนหยดน้ำแต่ละหยดที่ประกอบกันขึ้นเป็นสายน้ำ หยดน้ำที่ท่าน้ำนี้ไม่ใช่หยดน้ำเดียวกับที่อยู่กลางแม่น้ำ และก็ไม่ใช่หยดน้ำเดียวกับที่ไหลไปถึงปากอ่าว หยดน้ำแต่ละหยดเกิดขึ้นแล้วก็ไหลผ่านไป ดับไปจากตำแหน่งเดิม จักขุวิญญาณ การรับรู้ทางตา ก็เหมือนหยดน้ำหยดหนึ่ง โสตวิญญาณ การรับรู้ทางหู ก็เหมือนหยดน้ำอีกหยดหนึ่ง มันเกิดขึ้นและดับไปเป็นขณะขณะ แต่จิตหรือกระแสจิตนั้นเปรียบได้กับสายน้ำทั้งสายเลยค่ะ มันคือความต่อเนื่องของหยดน้ำเหล่านั้นทั้งหมด แม้หยดน้ำแต่ละหยดจะเกิดดับ แต่ความเป็นสายน้ำยังคงดำเนินต่อไป ยังคงไหลต่อไป กระแสจิตของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ มันคือกระแสของการรับรู้ที่เกิดดับสืบต่อกันอย่างรวดเร็วจนเราไม่ทันสังเกต เราจึงรู้สึกไปเองว่ามีตัวเราคนเดิมคนนี้อยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เช้าจรดเย็น ตั้งแต่เกิดจนแก่ แต่ความจริงแล้ว ตัวเราในขณะนี้ก็ไม่ใช่คนเดียวกับเมื่อหนึ่งวินาทีที่แล้ว จิตดวงเก่าได้ดับไปแล้ว และจิตดวงใหม่ก็ได้เกิดขึ้นมาแทนที่ โดยรับเอาข้อมูลและแรงส่งต่อมาจากจิตดวงก่อนหน้า มันเหมือนกับเปลวเทียนค่ะ เรามองเห็นเปลวเทียนลุกโชนอยู่ เราอาจจะคิดว่ามันคือเปลวไฟดวงเดิมตลอดเวลา แต่ในความเป็นจริง เปลวไฟที่เราเห็นคือกระบวนการที่เกิดขึ้นใหม่อย่างต่อเนื่องทุกเสี้ยววินาที เชื้อเทียนและออกซิเจนเก่าถูกเผาไหม้หมดไป เชื้อเทียนและออกซิเจนใหม่ก็ถูกดึงเข้ามาเผาไหม้ต่อ เกิดเป็นเปลวไฟดวงใหม่ที่สืบเนื่องต่อจากดวงเก่าทันที กระแสจิตของเราก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ เกิดดับ เกิดดับ สืบเนื่องกันไปไม่ขาดสาย แล้วอะไรล่ะที่ทำให้กระแสจิตนี้ไหลต่อไป คำตอบก็คือ สังขารหรือกรรมที่เราได้พูดถึงไปในขันธ์ห้านั่นเองค่ะ สังขารคือความคิดปรุงแต่ง คือเจตนา ทุกๆขณะที่จิตของเรารับรู้อารมณ์ วิญญาณ รู้สึก เวทนา จำได้หมายรู้ สัญญา มันก็จะมีการปรุงแต่ง สังขารเกิดขึ้นเสมอ การปรุงแต่งนี้อาจจะเป็นกุศล ความคิดดี เป็นอกุศล ความคิดชั่ว หรือเป็นกลางๆ ทุกๆการปรุงแต่ง ทุกๆเจตนา ก็เหมือนกับการใส่สีหรือพลังงานลงไปในสายน้ำแห่งจิตนั้น ถ้าเราคิดดี พูดดี ทำดี ก็เหมือนเราใส่สีที่สดใส พลังงานที่บริสุทธิ์ลงไป กระแสจิตของเราก็จะไหลไปในทิศทางที่ดี มีความสุข มีความสว่าง แต่ถ้าเราคิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว ก็เหมือนเราเทสีดำ เทของเสีย เทพลังงานที่ขุ่นมัวลงไป กระแสจิตของเราก็จะไหลไปในทิศทางที่ไม่ดี มีความทุกข์ มีความมืดมิด พลังงานที่ถูกสะสมไว้ในกระแสจิตนี้ล่ะค่ะ ที่เราเรียกว่า กรรม ทีนี้เรากลับมาที่คำถามสำคัญที่ว่า เมื่อคนเราตาย อะไรคือสิ่งที่ดำเนินต่อไป ในเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าไม่มีดวงวิญญาณที่เป็นตัวตนอมตะล่องลอยออกจากร่าง คำสอนของพระพุทธเจ้าจึงอธิบายเรื่องนี้ด้วยหลักของเหตุและปัจจัยที่น่าทึ่งมากค่ะ พระพุทธองค์ตรัสว่าในขณะที่คนเราใกล้จะตาย จิตดวงสุดท้ายที่จะดับไปจากภพชาตินี้ หรือที่เราเรียกว่าจุติจิต จะเป็นจิตที่มีกำลังมหาศาล มันจะรวบรวมพลังงานกรรมทั้งหมดที่เคยทำมาตลอดชีวิต ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว กรรมที่หนักที่สุด หรือกรรมที่ทำอยู่เป็นประจำ หรืออารมณ์ที่จิตยึดเหนี่ยวไว้ก่อนตาย จะปรากฏขึ้นมาเป็นกรรมนิมิต หรือคตินิมิต กรรมนิมิตก็คือภาพของการกระทำในอดีต เช่น คนที่เคยฆ่าสัตว์มามาก อาจจะเห็นภาพตัวเองกำลังทุบหัวปลา ส่วนคนที่เคยสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ก็อาจจะเห็นภาพตัวเองกำลังมีความสุขกับการทำบุญนั้น ส่วนคตินิมิตก็คือภาพของภพภูมิใหม่ที่จะไปเกิด เช่น คนที่กำลังจะไปสู่สุคติภูมิ อาจจะเห็นวิมาน เห็นเทวดา เห็นแสงสว่าง ส่วนคนที่กำลังจะไปสู่ทุกขติภูมิ ก็อาจจะเห็นเปลวไฟ เห็นสัตว์นรก หรือรู้สึกถึงความมืดมิดน่าสะพรึงกลัว
จิตดวงสุดท้ายจุติจิตนี้เมื่อดับลงมันไม่ได้หายไปไหนเฉยๆค่ะแต่พลังงานกรรมทั้งหมดที่อัดแน่นอยู่ในจิตดวงนั้นจะทำหน้าที่เป็นแรงส่งหรือปัจจัยให้เกิดจิตดวงแรกของภพชาติใหม่ขึ้นมาทันทีจิตดวงแรกนี้เรียกว่าปฏิสนธิจิต กระบวนการนี้เกิดขึ้นทันทีโดยไม่มีช่องว่างระหว่างกลางเหมือนกับการที่เรากดปิดสวิตช์ไฟดวงหนึ่งแล้วกระแสไฟฟ้าก็วิ่งไปทำให้ไฟอีกดวงหนึ่งสว่างขึ้นทันที หรือเหมือนกับที่เราใช้เทียนเล่มเก่าที่กำลังจะดับไปต่อไฟให้กับเทียนเล่มใหม่ เปลวไฟบนเทียนเล่มใหม่ไม่ใช่เปลวไฟดวงเดียวกับเทียนเล่มเก่าแต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆโดยไม่มีเหตุมันเกิดขึ้นได้ก็เพราะอาศัยเชื้อไฟจากเทียนเล่มเก่านั่นเองการเกิดใหม่ในทางพุทธศาสนาก็เป็นเช่นนี้ล่ะค่ะมันไม่ใช่วิญญาณดวงเดิมที่ย้ายจากร่างเก่าไปสู่ร่างใหม่แต่มันคือการส่งต่อของกระแสแห่งจิตที่ถูกขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งกรรม จิตในภพใหม่ไม่ใช่จิตดวงเดียวกับในภพเก่า แต่มันก็ไม่ใช่จิตดวงอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลย เพราะมันเป็นผลโดยตรง เป็นความสืบเนื่องที่เกิดจากเหตุคือจิตในภพเก่านั่นเอง ดังนั้นเมื่อมีคนที่เรารักจากไป คำถามที่ว่าวิญญาณของเขาไปอยู่ที่ไหน จึงอาจจะไม่ใช่คำถามที่ถูกต้องนักตามหลักคำสอนนี้ คำถามที่อาจจะตรงประเด็นกว่าก็คือ กระแสจิตและพลังกรรมของเขาได้ส่งผลให้เกิดการปฏิสนธิในภพภูมิใด คำตอบก็คือมันขึ้นอยู่กับคุณภาพของจิตและกรรมที่เขาได้สร้างสมมา ถ้ากรรมดีมีกำลังมากกว่า กระแสจิตนั้นจะเหนี่ยวนำไปสู่สุคติภูมิ ถ้ากรรมชั่วมีกำลังมากกว่า ก็จะเหนี่ยวนำไปสู่ทุคติภูมิ มันเป็นไปตามกฎแห่งกรรม เป็นกระบวนการทางธรรมชาติที่เที่ยงตรง ไม่ได้มีใครมาคอยตัดสินเลยค่ะ ดังนั้นสิ่งที่สืบต่อไปหลังความตาย ไม่ใช่ตัวตนที่เป็นก้อนเป็นดวง แต่คือกระแสที่มองไม่เห็น เป็นกระแสแห่งพลังงาน กระแสแห่งข้อมูล กระแสแห่งกรรม ที่ยังคงไหลต่อไป สร้างภพชาติใหม่ขึ้นมาตามเหตุปัจจัยที่ตัวเองได้ทำไว้ นี่คือความแตกต่างที่สำคัญอย่างยิ่งยวด ระหว่างคำว่าจิตและวิญญาณที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดค่ะ
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดที่จะเป็นบทสรุป เป็นจุดหักมุมที่แท้จริงของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้แล้วนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นความจริงที่ทำให้หลายคนต้องกลับไปขบคิดกับความเชื่อเดิมๆของตัวเองอย่างจริงจังเลยทีเดียว เมื่อเรารู้แล้วว่า วิญญาณในทางพุทธคือแค่สภาวะรับรู้ที่เกิดดับ และจิตคือกระแสที่สืบเนื่องกันไปโดยอาศัยพลังแห่งกรรม ดังนั้นจุดที่ทำให้หลายคนตกใจที่สุดก็คือ สิ่งที่เราเรียกกันติดปากว่า วิญญาณ ในความหมายของตัวตนอมตะ ตัวตนที่เป็นแก่นแท้ที่แยกออกมาจากร่างกายหลังความตายนั้น ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่มีอยู่จริงค่ะ ท่านฟังไม่ผิดหรอกค่ะ ไม่มีอยู่จริง พระพุทธองค์ทรงปฏิเสธความเชื่อเรื่องอาตมันหรืออัตตาที่เป็นตัวตนถาวรอย่างสิ้นเชิง คำสอนที่เป็นหัวใจหลักของพุทธศาสนาก็คือ อนัตตาหรือความไม่มีตัวตน พระองค์ชี้ให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้รวมถึงชีวิตของเราด้วย ล้วนเป็นเพียงกระแสของเหตุปัจจัยที่มาประชุมกันชั่วคราวเท่านั้น ไม่มีอะไรเลยที่เป็นตัวเราหรือของเราอย่างแท้จริง ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ที่มายืมรวมกันอยู่ชั่วคราว ถึงเวลามันก็ต้องเสื่อมสลายกลับคืนสู่ธรรมชาติ ความรู้สึกสุขทุกข์ก็ไม่ใช่ของเรา มันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไป
ความทรงจำก็ไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงการเก็บข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ความคิดปรุงแต่งก็ไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงกระแสที่ไหลผ่านเข้ามาในจิต แม้แต่จิตหรือวิญญาณที่ทำหน้าที่รับรู้ก็ยังไม่ใช่ของเราเลยค่ะ มันเป็นเพียงธรรมชาติที่ทำหน้าที่ของมันไปตามเหตุปัจจัย การที่เราไปยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวกูของกู มีดวงวิญญาณที่เป็นเรา นี่แหละค่ะ คือที่มาของความทุกข์ทั้งปวง เพราะเมื่อเรายึดเราก็กลัวการสูญเสีย เรากลัวความแก่ กลัวความเจ็บ และที่สำคัญเรากลัวความตาย เรากลัวว่าตัวเราจะต้องดับสูญหายไป ความเชื่อเรื่องวิญญาณอมตะจึงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปลอบประโลมความกลัวนี้ มันทำให้เรารู้สึกว่าอย่างน้อยก็ยังมีอะไรบางอย่างที่เป็นเราหลงเหลืออยู่
แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางที่เหนือกว่านั้น พระองค์ไม่ได้สอนให้เราหลอกตัวเองว่ามีตัวตนที่ไม่ตาย แต่ทรงสอนให้เราเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า ตัวตนที่เรายึดถือนั้น มันไม่เคยมีอยู่จริงมาตั้งแต่แรกแล้ว สิ่งที่มีอยู่คือกระบวนการหรือกระแสเท่านั้น แล้วทำไมการเข้าใจผิดเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องใหญ่ล่ะคะ มันสำคัญอย่างไรล่ะคะ สำคัญมากเลยค่ะ เพราะเมื่อเราเข้าใจผิด เราก็จะมองชีวิตและความตายผิดไปทั้งหมด ถ้าเราเชื่อว่ามีวิญญาณอมตะ เราอาจจะใช้ชีวิตอย่างประมาท คิดว่าเดี๋ยวตายไปวิญญาณก็ไปเกิดใหม่ ไม่เป็นไรหรอก เราอาจจะมุ่งเน้นไปที่การทำพิธีกรรม เพื่อส่งวิญญาณมากกว่าการใส่ใจคุณภาพของจิตในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เราอาจจะโศกเศร้าเสียใจอย่างฟูมฟายเมื่อคนรักจากไป เพราะเราคิดถึงตัวตนของเขา แต่ถ้าเราเข้าใจความจริงตามที่พระพุทธเจ้าสอนว่า สิ่งที่สืบเนื่องไปคือกระแสแห่งจิตที่ถูกปรุงแต่งด้วยกรรม มุมมองของเราจะเปลี่ยนไปทันที เราจะตระหนักได้ว่าทุกขณะปัจจุบันสำคัญที่สุด ทุกความคิด ทุกคำพูด ทุกการกระทำของเราในวันนี้ คือการสร้างอนาคตและสร้างภพชาติหน้าของเราเอง ไม่ได้มีพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนมาดลบันดาลให้ เรานี่แหละคือผู้ลิขิตชีวิตของเราเอง ผ่านการกระทำหรือกรรมของเรา เราจะเลิกกลัวความตายแบบหัวซุกหัวซุน แต่จะหันมาเตรียมตัวสำหรับความตายอย่างมีสติ ด้วยการฝึกฝนจิตใจให้ดี สั่งสมกรรมดีเอาไว้ เพื่อให้กระแสจิตของเราไหลไปสู่สุคติ เมื่อต้องเผชิญกับการสูญเสีย แม้ความเศร้าโศกเป็นเรื่องธรรมดา แต่ปัญญาจะทำให้เราเข้าใจว่า ร่างกายของเขาแตกสลายไปตามธรรมชาติ แต่กระแสกรรมดีที่เขาได้ทำไว้ จะยังคงส่งผลดีต่อไปในภพภูมิใหม่ของเขาอย่างแน่นอน การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ก็คือการส่งพลังงานบวกเพิ่มเข้าไปในกระแสของเขา ไม่ใช่การส่งของไปให้ดวงวิญญาณที่ไหน เห็นไหมคะว่า การเข้าใจเรื่องจิตและวิญญาณให้ถูกต้องตามความเป็นจริงนั้น ไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องปรัชญาที่น่าปวดหัว แต่มันคือเครื่องมือที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราทั้งชีวิต มันปลดปล่อยเราจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนที่ไม่มีอยู่จริง ปลดปล่อยเราจากความกลัว และทำให้เรากลับมาเป็นนายของชีวิตตัวเองได้อย่างแท้จริง สิ่งที่สืบเนื่องไปไม่ใช่วิญญาณที่เป็นอมตะ แต่คือคุณภาพของจิตและผลแห่งกรรมที่เราสร้างขึ้นในทุกๆขณะ นี่คือสัจธรรมที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบและนำมาเปิดเผยแก่โลกค่ะ วันนี้เราก็ได้ไขข้อข้องใจกันไปอย่างละเอียดแล้วนะคะว่า จิตไม่ใช่วิญญาณในความหมายที่คนส่วนใหญ่เข้าใจกัน และความเชื่อเรื่องวิญญาณที่ล่องลอยเป็นตัวตนอมตะนั้น แตกต่างจากหลักคำสอนในพุทธศาสนาอย่างสิ้นเชิง ลองกลับมาทบทวนและขบคิดดูนะคะว่า การที่เราได้เข้าใจความจริงข้อนี้อย่างถูกต้อง มันจะสามารถเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อชีวิต ที่เราเคยคิดว่ามีเราเป็นเจ้าของ เปลี่ยนมุมมองต่อความตาย ที่เราเคยหวาดกลัวว่าจะต้องสูญสิ้น และที่สำคัญเปลี่ยนมุมมองต่อการทำกรรมของเราในแต่ละวันไปได้อย่างไรบ้าง แต่อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดที่เราพูดไปในวันนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการนำสิ่งที่ได้ฟังในวันนี้ กลับไปพิจารณาไตร่ตรองด้วยสติปัญญาของท่านเอง ลองสังเกตการทำงานของจิตใจตัวเองดู สังเกตความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความเป็นอนัตตาของสิ่งต่างๆ รอบตัว แล้วปัญญาที่แท้จริงจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านเองค่ะ แล้วคุณล่ะคะ มีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ความเข้าใจใหม่นี้สั่นสะเทือนความเชื่อเดิมของคุณบ้างหรือเปล่า สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ สวัสดีค่ะ